เส้นผมแค่เส้นเดียวที่ไม่มีร่างให้ตรวจ DNA พลิกเกมกลายเป็นหลักฐานมัดตัวฆาตรกรในคดีน้องชมพู่ได้ยังไงเรื่องนี้แหละครับที่วันนี้แอดจะมาถอดสมการให้ชาวไทยมิดฟังกันแบบลึกสุดใจสวัสดีครับชาวไทยมิดทุกท่านแอดเองครับสำหรับคดีสะเทือนขวัญคนทั้งประเทศอย่างคดีน้องชมพู่แอดบอกเลยว่าพระเอกตัวจริงที่ปิดเกมนี้ได้ไม่ใช่พยานบุคคลที่ไหนแต่คือเส้นผมเส้นนั้นต่างหากครับและที่มันพีคสุดๆก็คือหัวใจที่ใช้ไขคดีนี้ได้มันไม่ได้อยู่ที่ว่านี่คือเส้นผมของใครแต่อยู่ที่ว่าเส้นผมเเสส้้้นนนนีถูกหั่่ไไดออยยาาาาางงงรรรรืวทททิิตตศ์บ มันเริ่มจากการค้นพบจิก๊กซอว์สองชิ้นชิ้นแรกคือที่จุดเกิดเหตุบนภูเหล็กไฟเจ้าหน้าที่เจอเส้นผมของน้องที่ถูกของมีคมตัดและชิ้นที่2คือในรถของลุงพลซึ่งก็เจอเส้นผมลักษณะเดียวกันโจทย์หินมันอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วจะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าผมในรถกับผมบนเขามันเกี่ยวข้องกันในเมื่อ DNA มันสุดทางไปแล้วแต่แล้วครับชาวไทมิรผู้เชี่ยวชาญเขาไปเจอลายเซ็นบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในแผลของเส้นผมทั้งจาก2ที่ซึ่งมันดันเหมือนกันอย่างกะแกะและตรงนี้แหละครับที่แอดจะพาชาวไทมิรไปรู้จักกับศาสตตรรรรรร์แห่่่งงกกกกาาาาาะะอยยยทททีีีีเเเวว To Analysis Mark ชไไมมินนนึึถข้้บบคั ใช้เป็นนาน,านมันจะมีรอยเมียดเต็มไปหมดแต่เมียแต่ละเล่มก็จะทิ้งรอยลึกรอยตื้นรอยเฉียงไม่เหมือนกันเป๊ะๆหรอกครับเล่มนึงอาจจะมีรอยบิ่นที่เรามองไม่เห็นอีกเล่มอาจจะคมจัดนั่นแหละครับคือลายนิ้วม,มือของมีดมันคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ปลอมกันไม่ได้หลักการนี้ก็คือหลักการเดียวกับที่เขาใช้ดูเกลียวกระสุนนั่นแหละครับปืนทุกบอกมีลายของตัวเองชันใดของมีคมทุกชิ้นก็ย่อมมีลายเซ็นของมันชันนั้นทีนี้จะไปเห็นลายเซ็นที่ว่าบนเส้นผมได้ยังไงตอบ้อ้ย,ยรัันดดมะ และภาพที่ปรากฏขึ้นมาคือจุดที่โคตรพีคและเป็นคําตอบสุดท้ายของคด,ดีนี้ครับผู้เชี่ยวชาญพบว่าเส้นผมจากทั้งสองแห่งไม่ใช่แค่ถูกตัดในมุมเฉียง26องศาที่เท่ากันเป๊ะๆเ,เท่านั้นแต่เมื่อซูมทะลุเข้าไปในรอยตัดยังพบลายเซนสังหารซึ่งก็คือร่องรอยขีดขนานที่เกิดจากตําหนิบนใบมีดที่มีลักษณะเหมือนกันทุกประการชนิดที่เรียกว่าเป็นภาพพิมพ์เดียวกันเลยอึ้งไปเลยดีครับข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์จึงมีได้เพียงหนึ่งเดียวความน่าจะเป็นที่ของมีคมคนละชิ้นจะสร้างลายเซนที่เน,น,น,น้า ผมทั้งสองกลุ่มนี้ถูกตัดด้วยของมีคมชิ้นเดียวกันพอเห็นภาพแบบนี้แล้วชาวไทมิตรคงเข้าใจเหมือนแอนนะครับว่าทําไมหลักฐานชิ้นนี้ถึงเป็นตัวตึงของคดีสําหรับแอดเองมันคือโซ่ข้อกลางเลยครับที่ทําหน้าที่คล้องพยานแวดล้อมอื่นที่ตอนแรกอาจจะดูหลุมหลวมให้ล็อกเข้าด้วยกันจนแน่นไม่ว่าจะเป็นคาให้การของพยานที่ชี้ว่าเห็นลุงพลอยู่ในพื้นที่ต้องสงสยัยไปจนถึงปมความขัดแยง้งที่เหมือนเชื้อไฟที่รอวันประทุและที่สําคัญคือคาให้การของลุงพลเองที่เต็มไปด้วยช่องโหว่พอมีหล อเองคดีน้องชมพู่มันได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่โคตรคลาสสิกที่กลับมาตอกย้ำความเชื่อของแอดว่าทุกการสัมผัสจมทิ้งร่องรอยเสมอแล้วชาวไทมิทล่ะครับคิดยังไงกับหลักฐานชิ้นนี้มันน่าทึ่งขนาดไหนคอมเมนต์มาคุยกับแอดหน่อยสิครับถ้าคิดว่าเรื่องนี้มันสุดยอดและเป็นความรู้ที่คนไทยควรได้ดูแอดฝากแชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะที่สุดเลยนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่านิติวิทยาศาสตร์ไทยเราไปไกลขนาดไหนและแน่นอนครับอย่าลืมกดติดตามช่องไทมิทไว้เลยเพราะยังมีเรื่องราวลึกลับน่าทึ่งที่รอการถอดรหัสแบบ